รายการต่อไปนี้ไม่มีตดอะไรเลย พี่น้องกดติดตามไว้เลย เพื่อดูสิ่งที่ไร้สาระและเป็นกำลังใจให้วิชยะต่อไป
สิบอกว่าหมานหลายครับนี่
โปรดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณจริงรักนักรักรักงืองือ
Please follow me. Thank you very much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 . I love you. Love you. Love you.
ทุกอย่างมีการยืดหยุ่น ครับวันนี้
ได้หลายอยู่
เขาก็จะมา ซื้อปลามากินโอเวอร์แมน เฮา ห้อง ตลก เนี่ยที่มาพาทุกคนไปตัดผมนะครับ โอเวอร์แมน ได้กี่ตอน
หลายตอน
นี่ครับวันนี้เราเนื่องจากหา ที่เดินไม่ได้ แต่สิ่งนี้มาแทนครับผม ก็คือ เอาแบบในอ่าน
เบ็ดยังมีตะขอ แล้วคุณล่ะ มีอะไร
แต้ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
รายการ สาระ ที่ไม่มี
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่คันเบสเฮาครับ เกือบทั้งอาทิตย์
บอก อย่า
อย่าง
ย่านธุรกิจ
งานธุรกิจเลย
เนาะก็กลัวการลงทุน ย่านธุรกิจ
ป่ะ ฝากปังนี่บ่
ค่าเหรอเนาะ ก็น้อย เราลองมันติดแน่นอน
อันนี้ของใครเนี่ย
การเอสเบิร์ดปังเอสหน่อยเนี่ย
ว้าวไปทัว
ไก่ก็ปังนะเนี่ย
นี่คือแบบที่หนึ่งเอาไว้หน้ากล้อง แล้วก็ซิมีแบบที่สองที่ ใส่ไป แต่ก็ใส่ได้คือกันครับ
รายการวิทยะ
ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกับ 5สิงห์เซียนน้อย STUDIO ของเราสตูดิโอบ่ สตูดิโออยู่บ่ อ๋อสิงธรรมดาดิ ตัวเฮ็ดสองสองติ
ไม่ก็5สิงเซียนน้อย STUDIO
โอเคฝากติดตามนะครับสิงห์เซียนน้อย STUDIO ครับมาถ่ายคลิปนะครับไม่รู้เฮียยังเลยครับ นี่คือชุดของเรา
แต่ว่าข่าวข่าวมาก
เอ้ย ปิดไว้นะครับ
ข่าวอี
เพื่อบ่ได้สิเสียสถาบัน
แต่ว่าข่าวเบื้องนี้สุดไปใส่เบ็ดก่อน
โอ้ยก็ดีก็จะของคอมเมนต์ใส่แบบวี
อะไรนี่เขาใส่ชื่อเสื้อเก่าๆไป
โอ้เก่าอีดีว่ะ
เออ
เก่าอีดีว่ะ
ต้องใส่เสื้อเก่าๆไปไม่ใช่เสื้อใหม่ เสื้อที่มันไม่ได้ใช้
ปังมาไปน่ะ เอาหาย
เออ
ปังหาย อ่ะ ท้าโคโลมา มันสิเน่า
ใส่เบ็ดครับ ไม่หนีเขาไข่ไม่หนีเขาไข่
เอาเดี๋ยวก็ใส่ไป
โอ้ยแกเสือแค่สามหลัง
ไม่รู้
การใส่เบ็ด มัน
พวกเราประชาธิปไตยประชาชนลาว คือไงวะ
มีเสื้อจากหลังนึงวะ
ใส่ทำไม มันบ่มืดเด้บักหลายนึงน่ะ
เออ
เบิ่งทรงแล้วบ่น่ารอดครับผม ปลาซิวลุมตอด
น้ำหึน
ตอนนี้เราเจอปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ เอาหาย นี่แล้ว
น่ารัก
นี่ครับ ปลาคอบ่
จักป่าบ่น่าจะปลาคอ มันเลี้ยงลูก
ปลาคอเลี้ยงลูกนะครับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ที่หาดูได้ ไม่ง่ายและไม่ยาก เพราะกูมาแล้วเห็นเลย
คุณคิดว่าจะได้ไหม
ได้แน่นอนตอมแล้วครับวันนี้
ได้แน่นอนแต่ไม่ได้ปลาใช่ไหม
ได้แล้วเนาะ ตอมแล้วเนี่ยมัน เนื้อยางเฮง
การใส่เบ็ดนั่น มัน ต้อง ใจเย็น เย็น
กว่าที่ออกมาได้ ปลาไปเบิดแล้ว
ไม่ได้เลย
อันนี้สารเคมีใช่ไหม
ไม่แม่นดอก
ยังยางเฮียงเฮ้ย
นี่เด้นี่นะ ปอบเปิดใส่เอ็ดนี่
ของกัน
โตบ่ เปิดใส่
ยังยางเฮียง โอ้ยไปเบิดแล้ว คิดว่าจะได้ปะ
คิดว่าจะได้บ่
ได้อยู่มั้ง
ใส่เบ็ดนะครับใส่เบ็ด
อู้ดีเลย
ตี
เห็ดขี้ควาย ภาษากลางเรียกว่าอะไร
เห็ด
เห็ดขี้วัวเออ
เหนือควายอยู่กูเลย
ควายบ่
เห็ดขี้ควายกับมันเห็ดขี้วัว ดำได้เยอะกัน
คิดว่าสิปากูแล้ว เบ็ดเหลือ10 ครั้งครับ ใช่วะ ตรงไหน ก็จอดไกลเทรถนะ โอ้บ่เลิกอะ เอา ก็ไปเอาหมายดิ
กินยังว่าปอกมัน
ไปคนละห้ามันมี10อ้าว
บนน้ำนะ โอ้ เดี๋ยว
คือ
ฮะ มันมีน้ำเลยฮะนะ
อะไรก็บ่เอาแล้ว เสียถิ่ม
มันดีห้ามเลย มันจะห่างเหือ
จะไม่น่าโดนค่ะ ไม่ถึงจีจียังนี่ ใกล้ถึงยัง
เวลาไปยาม
ตรงนี้แบบมา
ไปฝนตกอีไหนฮะ
ไป
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่กับผม เซนาย ผู้บรรยาย คีฟมอกในคราวนี้ เนื่องจากฝนได้ตกลงมาในตอน ที่เราใส่เบ็ดเสร็จพอดี และทางเข้าไปในการยามนั้น มันช่างยากและทุลักทุเลเสียเหลือเกิน รถของเราได้สแลกซ้ายสแลกขวา เกือบล้ม วสักนา แต่เราก็ จะพยายามเบ็ดให้ได้เพื่อที่เราจะได้ปลามากินในคืนนี้ และสิ่งที่ทุกคนได้เห็นนี้ คือหนูครับหนูนาครับ ซึ่งเราไม่ได้สนใจอะไรมันเลย ตอนแรกคิดว่าเป็นภาพลวงตา ผีหลอกเราหรือเปล่า จะไม่ใช่ครับมันเป็นหนูนา แต่เราก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมันมากและเราก็เดินทางกันต่อครับ เรามาถึงจุดนี้แล้ว ใกล้จะถึงที่หยามเบ็ดหมายแรกของเรา ฝากทุกคนกด Subscribe กดติดตาม และฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆดูกันด้วยครับสวัสดีครับจบการบรรยาย
มอดทำไม
ซื้อนี้จักหลัก
เสื้อสาม ถืออยู่
หมายเรียก
นี่เขาไม่กิน
หักเลย คือหักเลย
ทุลักทุเลพอสมควรนะฮะ
ตัวอยู่มึงอะไรอาบน้ำไหมอี อ๋อมีเด็ก
เออปลาเบอร์ไม้วะ
เห็นย่าแม่มุมซิโดนี่แม่มุมมันโต
ของมึงซะ ไงเราหลุมไป ยากขึ้นลงยำเลย
ฮะ
นี่
จักหลาว
2 3ละ
โอ้หมานอยู่ <laughs> นะครับ
วันนี้ไม่ใช่วันของเรา
ทุลักทุเลพอสมควร มันมีกลิ่นซ้ำ
เศร้า เศร้ากันนะเศร้าเมื่อกินเท่านอน
ยางมาจะเกือบ20ล้างแล้ว ยังบ่ทันได้ยังอยู่
ซื้อกินก็คืออยู่แล้ว อย่าให้อีกจักเถื่อด้วยบัดนี้
ไปกันต่อ แจงอยู่ น่ะเฮียนหมดเลยอย่าเอ่ย เหี้ยเห็นบ่เจ้าเสิร์ฟวันนี้เฮียนหมดเลย
นี่ก็ไม่ได้ นี่เราก็เป็น นี่นำ
สิบอกว่าหมานหลายครับนี่ ปลา
มีความหมายแต่ไม่มีหมายความ
ความพูดมากมายความหมายในอันไป
ว่าย
นี่บอกว่าขอใหญ่จะโต
มีแต่หัวปลาคออยู่หัวแล้วรออยู่แม่ ยัง
เกือบกันดิ อ่ะ ดึง
ใส่
เฮ้ย เฮ้ย
ตอนนี้หลังสุดท้ายของเรา จะสามารถพึ่งพาได้หรือไม่
เฮ้ย เฮ้ย
เบิ่งเอาเลยครับตกปลาได้ไกล
เฮ้ย สอบถามความรู้สึกครับตั้งแต่ทำเบ็ดมาคุณมีความรู้สึกยังไงบ้าง
อยากอาบน้ำตอนนี้ ไปล้างรถที่คาแคร์
ผม
คุณยังรู้สึกอยู่เหรอครับ ผมไม่รู้สึกตั้งแต่ทำแล้วนะ
คิดเบิ่งกว่าสิเหลา กว่าสิไปตัดไม้ไผ่ กว่าสิสาน กว่าสิมัด
โยเยอะนี่
เพราะว่ามัน คลิปของเราก็คงจะจบเพียงเท่านี้ครับ เซียนสารคามคงไม่เป็นเซียนตั้งแต่ไปหากลกระปูแล้ว
เฮ้ยมีปลาคออยู่ด้วยลงหนอง
โอเคครับ
ลงหนองตม
EP หน้าจะให้ทำอะไร คอมเมนต์มาเลย <laughs> ไม่ทำแล้ว
EP หน้าน่ะ
นี่นะขอแบบ
ปิ้
ไปรีวิวของด้วยครับ
โอเคครับ
งไก่เอาเบ็ดอ้อย
ดังไฟ
บอจบจีเวิงกินจีก่อน
ครับ
มึงครับเป็นอะไรยายกูอาบน้ำ
โอ้ โอ้
<laughs>
นิดนิดมันงุนงิดเลย
ห้ามจับปลา โอ้ยทำพ่อแล้วกับพี่เขาจับมันมีได้ ฟังแต่แรกก็แล้ว
โอ้ เมื่อได้
อันนี้ครับปังตั้งรัด